ค่ะ
เงินตึกอะ
อ้าวสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ซีครับสวัสดีครับ
ค่ะ หวัดดีซุผู้ซุคน แล้วก็หวัดดีคุณแม่เพิ่นเดินทางมาจากอำเภอกระนวนเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้นัดแม่ครูไว้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็มาด้วยใจ มื้อนี้มาด้วยใจอีหลี เลาว่า
มาด้วยใจครับ
อธิษฐานแต่โดนแล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ อธิษฐานแต่โดนแล้วค่ะ
อธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานแม่นว่าบ่โชคบ่หมานอิหยังก็ตามด้วยความเชื่อและศรัทธา
แม่คนละ
มันเกิดอภินิหารขึ้นกับเพิ่นเนาะค่ะคือจั่งคุณแม่เนี่ยค่ะเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็มีแฟนต่างประเทศ แล้วก็เพิ่นมีคำเว้ากับปู่เนาะค่ะเพิ่นมีคำเว้ากับปู่ให้ว่า
ครับผม
ให้ว่าช่วยผัวเพิ่นให้ฟื้นคืนได้จั่งซี้น่ะค่ะคือความเชื่อเนาะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเกิด จากหมอว่าสามปีเนาะค่ะบ่รอดอยู่ได้แค่สามปี เดี๋ยวนี้ได้จักปีแล้วคะแม่
ได้สิบสองปีนี้
สิบสองปีปะ
<laughs> นี่ล่ะเบิ่งดู อภินิหารเกิดขึ้นได้อีหลีเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะด้วยความเชื่อและศรัทธาปู่ของเราเนาะค่ะ เพิ่นก็ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ยืดต่ออายุให้ลูกให้หลานได้เนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะคนมันบ่คือกัน ผู้ลางคนก็ค้าขายดี
ค่ะ
ผู้ลางคนก็บ่มีทางเนาะค่ะ บ่มีทางเดินหรือว่ามันหมดทางแล้ว ปู่ก็ช่วยดลบันดาลให้มีโชคมีหมานจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดขึ้นกับหลายคนเนาะ เพิ่นก็เลยได้เชื่อด้วยแรงศรัทธานี่ล่ะ เพิ่นก็เลยเกิดขึ้น มามื้อนี้ก็เอาอิหยังเกาะแม่มาฝากแม่
มีเอาเอาแนวกินก่อนเนาะค่ะไข่มดแดงเอา
อะ อันน่ะไข่
อ่า
ปลาแดกตอน
มดแดง พู้นน่ะไข่มดแดง
เอาข้าวก่ำเอาข้าวเจ้าเอาข้าวเหนียวมาให้ปู่ตาค่ะ
โอ้โอ้แก่มารถหนึ่งน่ะค่ะ
แล้วก็น้ำเนาะครับเนาะ
กับน้ำห้าสิบแพ็คค่ะ
น้ำห้า
น้ำห้าสิบ
กับ
สิบแพ็ค
แพ็ก
กล้วยค่ะกล้วย
ครับ
อืม
บ่งามดอกเด้อแต่ว่าเอามาโดยใจเอามาแต่ไร่แต่นา
ครับ ค
<laughs> บ่
เจ้าของบ่
รับผม
เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
ได้ซื้อดอกค่ะ
ครับ
นี่ล่ะน้ำเพิ่นเอามาแม่ครูก็สิเอาแบ่งไปวัดนำทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นำเนาะค่ะให้ได้บุญนำกัน
ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี มาก็ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะก็เป็นบุญอีกส่วนหนึ่งที่คุณแม่เพิ่นเอามาเทิงข้าวเทิงน้ำนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกก็มีงานเนาะค่ะ มีงานอยู่หอปู่นี่ล่ะค่ะ ก็มาร่วมกันเด้อค่ะ ยามมื้อวัน ยามกลางวันก็สิมีการรำถวายปู่แล้วก็แห่ต้นเงิน แล้วก็หว่านโปรยทานเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงแลงแลงก็สิมีคุณแม่ทองแปนนะคะ หมอลำทองแปน หมอลำดัง
หมอลำดังค่ะ
พร้อม ค่ะ คนก็มักอยู่ แล้วก็สาธิต ทองจันทร์ ปู่มักหลายเวทีเพิ่นประชดก็บ่จักค่ะ เพิ่นมาตั้งไว้แต่มื้อวานนี้
ครับ
<laughs> เพิ่นว่าปู่เว้ารำไรหลาย เพิ่นเอาเวทีมาตั้งแล้วค่ะ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง แต่ว่างานมีวันที่ยี่สิบหก <laughs> ตั้งไว้เรียบร้อยแม่นปู่ไปโยมแล้วบุมื้อนี้ <laughs> ค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ให้เนาะค่ะ
ครับผม
เออว่าจังได นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่ผู้ปู่บุญกุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์มือนี่ลูกร้านอีนั่งรางมาหาพ่อละหรือบ่มาจังไดคือถอดพ่อคือจะตายอืมเนาะ เออมือนี่ลูกร้านได้มาห่วมบุญห่วมกุศลเด้อลูกเด้อเอาอีหยังมาฝากมาก่อนพ่อเด็กมาลูกมานางอะไรลูก อีนั่งรางตุ้ยวะเนี่ย
จ้า
หอมพวงมาลัย
ตุ้ย พร้อมกับพวงมาลัยเออขอสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอออยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอให้นางตุ้ยนามสกุลอะไรนะ
หินค่ะ
นามสกุลหิ่ง นางตุ้ยหิ่ง เอออีพอเออมาด้วยใจเปิดลูกโตมจะไม่หักอีพอหลายว่าทางว่าแม่งว่าหักอีหรือว่า
หักตัวค่ะพ่อ
โอ้ยก็หักแล้วเนาะก็จะหักกระดอกกระเดื่อเนาะอีพอก็ได้ หักแน่ อีนางตุ้ยว่าอีพอเอ้ยขอบนบานฉันกาวคอยลูกคอยหลานเด้อว่าค่ะอืม อยากขายคือขายทางว่าค่ะข้างขายได้คือถวายหนึ่งล้านบาทว่าค่ะว่าเออเฮ้ยลูกเด้อ
สา
จ้า
อีนางตุ้ยจังคือได้หูจักบ่ลูกอืม เออดีแล้วดีแล้วจะมากราบคารวะหอปู่คือพระเขาเลยคือเก้าเก้าแปดเลยคือเก้าเก้าแปด ขอองค์ปู่คือพระเขาของปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องช่วยอีนั่งคนหนึ่งให้สำเร็จเออก็คือจะมารวมบุญห่วมบุญน้ำมาคู่ว่าฉันว่าเออเบิ่งอีพอตั้งแต่ รวมรวมปุ่มว่าฉันว่า เปิดจังไรก็ผู้ป่วยแรงได้บ่เดิน
แล่นบ่ได้หรอกค่ะปู่แต่ว่าก็ย่างได้
แรงบ่ได้แต่ว่าก็ มือร่มหายใจรู้เนาะ
ค่ะ
บ่ตายถึงว่า
บ่ตายค่ะ เป็นจั่งผมอยู่ค่ะปู่
ยังไม่ตายเออถึงเวลาก็จังว่ากันอืมอันนี้เอาพอช่วยแล้วนะเออช่วยให้สำเร็จให้อีนั่งล่ะอืมนี่ล่ะ
จ้า สาธุ
มันไม่ผลประโยชน์
ครับปู่
ด้วยความเชื่อและศรัทธาถึงไม่มีตัวตนก็ช่าง เออก็แสดงอภินิหารพ่อให้ลูกให้หลานได้มากราบไหว้อยู่ดื้อล่ะ ได้เห็นผลงานอยู่ดื้อล่ะยืม
สาธุ
ครับปู่
เออถามว่าอีนั่งตุ้ยถือมือโฉกมือดาบมือโฉกมือหมานบ่คอถึงเว้นหายบ่มือแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เออถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมานเอาไข่มดแดงว่าคือมาฝากพ่อ
จ้า
แม่มันบ่กัดคือคือบ่ได้หลายคือ
กัดกะสร้างขอให้ปู่ได้กินค่ะ
คือมาด้วยใจพวกยืม
ครับปู่
ไข่มดแดงบ่มีเงาจักหน่วยไข่มดแดงพ่อตรวจสอบเบิ่งแล้ว
บ่เน่าแม่นบ่ปู่
บาโทคือนั่งหลังมันคือได้หลายแท้ไข่มดแดงพ่อว่านั่นน่ะ น้ำแกมาโรดหนึ่งมันบ่ลูกหึ
ครับปู่
อยู่ดากรถมืออยู่เด้ออยู่ดากรถมือรางวัลอยู่นะ
อยู่ดากรถมีรางวัลอยู่บ่ปู่
ให้ไปยึดจับเอาแล้วเด้อลูกเด้ออยู่ดากรถมากกากเลยรถคันนี้มากกากเลยยืมอืม
มากกากเด่นบ่ปู่
มากกากเลยยืม
เขียนชื่อเรากับชื่อบ่อยู่
มือตัวไหนบ้างว่ามา
หาหาหนึ่งหาศูนย์ครับปู่
ป้า ว่าใช้อีนั่งหลาเขียนมาจะหมดเช้า หรือว่าพ่อไม่เตือนเดี๋ยวจะไปโชว์หรือยังเนาะ
ครับปู่
ใช้ใช้คือใช้เนาะเอาไว้ก็มันคือเอาไว้ถึงมันเอานี้ไว้
นั่นละปู่ไป
มาโค้แขนไว้ เอออันนี้เอาละเอาเห็นเด้อคือ
ครับปู่
ไปเฮ็ดไม้ไปเฮ็ดไม้ไปเฮ็ดไม้อีนั่งไปเฮ็ดไม้ไป
ครับครับ
เออท่านนี่แหละ ถือว่าพ่อว่าเตือน เออคือเราค่อยถึงมือถูกมาพ่อถึงว่า มาบรรจวบเหมาะ
พ่อจานนี่จะทำเลยนะ
บรรจวบเหมาะบ่ลูก
ลูกเหมาะละปู่ใจอยากมาแต่โดนโดน
มาเปิดแค่
ได้บ่ได้ก็สร้างขอให้อยากมามา
ขั้นบ่มาน่ะลูกบ่ได้หรือขั้นมาได้ลูกขั้นพอบ่ถ่วงบ่ตึงลูกหลานกับบ่มือหูมือตาเบิ่งดากลูกเจ้าของนะแม่ว่า
ค่ะแม่นค่ะปู่
ได้แก่ของมาให้คนดูคนกินกับเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วเด้อลูกเด้อมาด้วยใจเป็นกุศลมาด้วยใจท้าทายอีพอเอ้ยมันเงินมือว่ามือผู้ขากับมาคือเก่าไม่โชคบ่โชคผู้ขากับมาคือเก่า ด้วยใจใช้ศรัทธาอืมมันจังเกิดแล้วเด้อถ้าคนเฮาบ่มีความเชื่อแล้วก็บ่มีศรัทธามันเบิ่งไปเรื่อยก็เท่านั้นไม่ได้ได้ดึงก็ไม่ได้เข้าใจไหมลูกหืม เออเอาอันนี้พ่อก็คือช่วยเด้อลูกเด้อ ช่วยให้สำเร็จอืมให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สมกับแกไข่มดแดงไข่ลวกมาให้พ่ออืมไข่มดแดงกับเจ๊ถือคือเก่าละลืมเอ้ย
ครับปู่
เออชงคารถกับเจ๊ถือเด้อลูกเด้อ
ส่งคารถ
เออพ่อก็คือชงคารถให้เจ๊ถือคือเก่านั่นล่ะอืม
ครับ
จงพินิจและพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกนะ เออทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงอืมขนาดว่าครู่พอท่านเว้าดื้อเนี่ยพ่อกะ พ่อกะร้อยเนาะพ่อพ่อได้บอกดื้อละลืม
ครับปู่
แล้วปากเด้อก็ว่าพ่อบอกแล้วลืม
ครับปู่
อืมหรือเปิดความลับไปเลย
ครับ
เออเพราะว่าปูคือผักขาวคือราพ่ออืม พ่อพ่อท่านบอกเด้อเมื่อครู่เขียนอื่น อืมเนาะโอเคเข้าใจแล้วลูกเนาะ
จ้า
เออเอานี่รับขายของใครลูกของคนคน นางมณีรัตน์ถึงดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออถามว่าข้อเขียนเวนให้มือไหมหรือพ่อไม่มือถามว่าจะมือโคกมือราบไหมพ่อก็ไม่มือ <laughs> บ่มือคือกัน คือพ่อคือจังไงถือมือโขกมือราบมือโขกมือหมา เอามาหาพ่อมาถึงอ่ะ มามามือโขกมาหามามือโขกแบบนี้
สาธุ
เมื่อบ้านก็ได้โขกได้ลูกได้น้ำกันแล้วลูกเด้อเบิ่งน้ำกันนั่นแหละอันพ่อว่านั่นแหละแม่เนี่ย
ค่ะ
เออคำว่าเห็นนี่ก็เอาก็ถึงเมื่อก็เอาผ้าชุบน้ำชืดดากรถน้ รถเช็ดไปเช็ดมา
เช็ดหน้ารถกับดากรถบ่ปู่
เช็ดมาแล้วก็เช็ดไป
ค่ะ
มันจะถือแก้มถือไข่เร็วเริ่มเข้าใจว่าไง
อ๋อ
จ้ะ
ให้มันได้
จ้า จ้าจ้า
เออสมกับแรงมาหาพอเนาะลูกเนาะว่าเป็นหยังลูกว่าตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกบ่ตายนะลูก
จ้า
ทุกบ่ตายหรือแต่ว่าตอนคือตายหูจักบ่
จ้า
หาบ่ได้หายใจบ่มีลมหายใจมันเลยตายมาลูก
จ้า
งานหลักบ่มันตาย แต่นี้เขามีลมหายใจอยู่เมื่อคือทุกข์คืองาน เออช่วงหนึ่งมันทุกข์ช่วงหน้ามันอาจคือมือได้ จงพยายามจงอดทนนะลูกนะ
ค่ะ
พ่อให้กำลังใจลูกหลานทุกคนอืมหักทุกคนหักลูกหักหลานทุกคนเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แม่คือยุคไก่ยุคไก่ อืมหักมั้ง เออขอให้ลูกหลานเป็นคนดีขอให้ใจมือถึงมือทำอย่าเอารัดเอาเปรียบกันเด้อเด้อหักกันไว้อืมเนาะคนเฮาบ่ได้อยู่ โดนหรือบ่ได้อยู่แบบหอดห้าร้อยเจ็ดสิบดอกเด้ออืม มันอยู่แค่เก้าสิบมันได้ลืมอายุคนนั่นน่ะ
อยู่แค่เท่าใดก็ปู่เก้าสิบ
อืม อยู่ได้อย่างเก่งกับเก้าสิบ
ครับครับปู่
อืม ห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่งพอว่ามันโอ้ตายหลายเช่นเลย
ครับปู่
ห้าร้อยเจ็ดสิบมาตายหลายเช่นคุณได้ลืมก็คือจะมาเกิดใหม่นั่นน่ะ
ครับปู่
เออมันว่าเงื่อนป่านั่นเนาะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นลูกหลานเออให้พยายามทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อมือหน่อยเชื่อตามหน่อยว่าเป็นงั้น พ่อไม่ได้บังคับเพียงแต่ให้แนวทางลูกหลานอยากให้ลูกหลานสร้างบุญสร้างกุศลเออเพื่อว่าควบคุมภายหน้าหรือปัจจุบันชาติของเฮาจะได้มือดูมือกึ่งแล้วลูกเด้อถือว่าได้ทุกข์ได้ยากได้เดือดได้ร้อนอันนี้ของผู้ใดอีนางขา
ค่ะ
นางอุไรวรรณจ้ะ
เฮีย
อุไร
นางอุไร หลานวงกับนอวุฒิชัยรับถูกใช่ไหมลูก
จ้า
เออนาย นายวุฒิชัยอืมเป็นไงบ้างใช่ไหมอืม
จ้า
อีพอผู้ขาดดวงดีบ่เขาถามมาเนาะกับนางสาวอุไรอืม เออมามือหนึ่งทั้งของกับบ่มือหนังหรอกเพราะเธอเป็นหายว่ามือมือจะหนึ่งที่พอว่าถามอืม
อยาก
บ่อยากเป็นหนึ่งเขาจังไดพอ
อยากไปนอกไปนาแล้วพอ
อืม เขาจังไดคือได้เงินจักก้อนว่าค่ะ พ่อได้มาตั้งตัวมาว่าหลง
จ้ะ
ถามว่า จะได้ไปนอกไปนาได้ไป
สาธุ
จะได้ไปนะเออนางสาวอุไรอืมนายวุฒิชัยถามว่าดวงเดินการการเดินทางได้ไปได้นะลูกนะ
สาธุ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะช่วยโอเคไหมลูก
สาธุสาธุ
ช่วยให้ไปได้นะลูกนะ เออมันคาราคาช่างลูกพอช่วยแล้วว่าช่างอืมนะข้างว่ามากก็ถือว่าแก่เนาะ
อะจะช่วยให้ได้ไปนะลูกเนาะให้สำเร็จอธิษฐานเอาน้ำเด้อลูกเด้อ จุดธูปขึ้นเก้าดอกข้างล่างแล้วก็อธิษฐานจิตขอปู่ชีพระขาวพร้อมปู่ตาช่วยดลบันดาลให้ลูกร้านสำเร็จเออในหน้าที่การงานขอให้ได้ไปต่างประเทศถ้าผู้ขามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ผู้ขาก็จะสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆว่าจังคือแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เออมันคือค่อยปืนค่อยไปได้ใจห่อนนะลูกนะเออได้ไปคือรับดวงดีอยู่นี่แหละ เออนั่งอุไรกับพ่อไปได้
สาธุ
นายวุฒิชัยก็พอไปได้ดวงไปได้นะลูกนะ ไม่เป็นไรอืมว่านักนะทักกันดอกค่อยเป็นค่อยไปอืม อดทนนะลูกนะเออเดี๋ยวก็ทำเลยอืมอ้าวเหลือใคร
นางประนอมค่ะ
นางประนอมร้านวงใช่ไหมลูก
จ้ะ
จ้า
เอออันนี้แม่บ่
แม่อุไรค่ะ
จ้า
บ่
แม่ของอุไรค่ะ
จ้ะ
แม่ของนางอุไรว่าทั้งพ่อนามสกุลเดียวกันบ่ได้แค่แม่กับลูกเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เออนางประนอมถามเลยพอผู้ขาผู้งามบ่บ่
บ่งามเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เด้ปู่เฮ็ดโรงทานก็เก่งอยู่เด้อค่ะ
แม่นดู
ค่ะ
พ่อก็ว่าคือเบาหรือคนผู้หายก็ไปหาว่าให้เขาเด้อ คือได้จะตัวข้างในเป็นทองคำผู้ใด อย่ามองคนแค่หน้าตาเข้าใจบ่ยิ้ม
ครับปู่
อย่าหาว่าคนถือได้ ความดีเขามือข้างในน่ะนะ
ครับ
มันเป็นแค่อย่างนี้มันว่า มันว่านักประนอม
จ้า
เออมาเปิดจังชัน
อยากให้ปู่ซอยพ่อได้ขายของขายหยังมันสิขายดีว่าซั่นเด้ปู่
ขายดีลูกคันมือคนชื่อน่ะนะ ขายดีแค่น่ะกาเมื่อนี่ยังได้ขายดีจะจะมาหาปูตาขายของดีไปเชื่อนางเชื่อชาพระเชื่อว่าได้อืม
จ้าสา ธุ สาธุสาธุเออมันได้ขายดีๆพอได้เฮ็ดโรงทานหม้องหั้นหม้องนี้แหน่
อืม เออดีแล้วลูกเฮาแค่บุญไปนั่งแล้วลูกเด้อ
จ้า
ถามว่านั่งประนอมถึงมือโขกมือราบบ่คอยถึงเงินห่างไหมมือถามหาโชคหาราบจะได้เร็วๆนี้พ่อจะให้โชคไปด้วยนะลูกนะ
จ้าสาธุ
เอาก็คือนั่งประนอม ขั้นได้โชคนี่พ่อขอถามอะไรบ่
ถามเลยค่ะปู่
มาเฮ็ดเจ้าดูน่ะกินชูคนกินได้บ่ คันว่าเฮ็ดแคบนั่นน่ะ
ได้ ผู้ขาปอบให้ก็ได้ได้ปู่ผู้พามาอยู่นี่จ้ะ
มา
ได้
มาได้ไหมว่าปวดขาเลยพอบ่ค่ะ
มาได้อยู่ค่ะ
ปวดขาอดเอากันเลย
จ้า
แม่งบ่ค่ะ
ค่ะ
รับปากพ่อแล้วนะ
จ้า
เออเกิดมาทำโรงทาน
สาธุเด้อให้ได้หลายๆเลยสิได้มา
จ้า
ให้คนได้ชิมฝีมือของนางประนอมใครว่านางประนอมที่ร้ายมาชิมเลยพูดนะ แม่งบ่ลูกแม่งบ่อืม
แม่จะสาธุ
ที่ได้โชคดูแล้วลูกเด้อ
จ้า
จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานลูกเออชี้มาน้ำเขาเขาน้ำเขาได้หรอเพราะว่านางเอกเปิดคือไรอืม เอออีพอขั้นคือกับเธอได้เงินว่ากัน
ก็บ่เคยซื้อจักเที่ยอีหลีล่ะเลข
ขั้นคือกับเธอได้เงินอีพอว่ากันขั้นเธอได้เธอคือแล้วลูกได้คือเองแล้วลูกเด้อ
จ้า
เออเดินเงินให้เขาแล้วก็ให้ลูกให้ร้านไปเออแล้วก็คือคือคือให้กูเขาว่าจะจะถือว่าได้เสียดาย
จ้า
ออกมาเต่งกว่างูด้วย ว่ามันธรรมดาเด้อคนบ่เคยถือเนาะเออ งามปานยังได้ลืม เออพาไปหาอีพ่อแล้วคือไปเฮ็ดแนวกึ่งให้เพิ่นกึ่งก็คือว่านะ
จ้าเฮ็ดได้อีหลีโลดสิได้มาปู่เอ้ย
เนาะลูกเนาะ เออเอาเอาใจมากคือกับมือหนาคือแน่นอนมือหนาคือพ่อเว้าเลยคือคือหรอว่าคือได้นะลูกกับผู้งามปานนี้ล่ะอืม
จังอยากมา บ่เป็นหยัง
โตอยู่จ้า
โอ้ยเขาถือได้ก็บ่ได้ดอกลูกหัวนั่นน่ะอืมงามคือหยังก็เป็นสาวนั่นน่ะ
จ้า
น่ะกระจกหน้ารถแม่
เขาจะมาถือได้ว่างไดหันยืมอืมเขาจะมาปล่อยตัวนั่นนะเออว่างได้ลูกนี่ล่ะอืม
ถ้าเป็นสาวผู้งามมันบ่ปู่
เราเราเป็นสาวงามก็ทำว่าได้หรือผัวน่ะยืม
ครับปู่
ว่าผู้ว่าปลอมมาหรือไป
ครับ
ไปหาเรื่องหาราวเขาก็ยืมเอ้ย พ่อกับแค่เอาไปฉลาดลูกหลานเนาะอืม
ซื้อผัวนามสกุลเพิ่นซื้อลูกซื้อผัวไทยนำ
เนาะบ่บอกเพิ่นถามเพิ่นเบิ่ง
อันนี้แอปเปิลถวายร่วมบุญกับอีพ่อสองพันบาทใช่ไหมลูก
อืม
จ้าพ่อ เพิ่นอยากมาหาพ่ออยู่พ่อ
เอออีนางแอปเปิลฝากมาใช่ไหม
จ้าเพิ่น
จ้า
อั่น แพ้ยา อั่น แชมพูสระผมแหมพ่อ หัว
โอ้ยมันก็แนวเปิ่งเนาะมันก็แนวเปิ่งเนาะอีนางแอปเปิล
เป็นตุ่มน้ำเหลือง เต็มอยู่ หมอให้ยาแก้แพ้มาก็ตาบวมพ่อ
ฮะมันก็แนวเปิ่งบ่เธอจังไรล่ะ
จ้า เพิ่นอยากมาร่วมงานวันที่ยี่สิบหกก็ย้านบ่ได้มาว่าซั้นพ่อ เพิ่นเลยฝากมา
ว่าได้มาฝากค่าอยากไปก็ได้คือล่ะว่ายากเด้อล่ะ เออขันอยากเข้านะ ให้ไปซื้อเลขสิบเก้าเด้อขันอยากเข้า
ครับ
เข้าเลย
ครับ
เออเข้าทันทีเลยมาลูกเนาะ
จ้าพ่อ
ครับ
เอออีนั่งแอปเปิลอ้าวเรื่องบุญบารมีเคยขางทักสมบูรณ์มาเด้อลูกเด้อเป็นป่วยอยู่ก็ให้ช่วงให้เข้าแพร่หวานแพร่ยาอีนั่งกระดาษนะ
สาธุ
ให้ผู้ดีผู้งามผู้เก่าแหละอีนั่งแอปเปิลอ้าวอ้าวโชคมันดำรวยลูก เออ ฝากเงินไปคือยาให้อีนั่งแอปเปิลเด้อ
จ้าพ่อ
ครับ
มันถือว่าท่านวันที่หนึ่งได้
ครับ
ฝากเงินไปสิบห้าบาทนะ
ครับ
สิบห้าบาทไปให้อีนั่งแอปเปิล
สิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทแล้วบอกใช่หรอแล้วลืมแล้วแล้วแวะไปให้เขาได้
ครับ ได้ครับ
เออมันว่าท่านเออใครว่าถึงว่าท่าน
ครับ
ปัทมาวาไรตี้
ด่ามือจะม่วนจับกัด อันนี้อีนักปัทมาวาไรตี้ใช่ไหม
จ้าพ่อ
ครับ
เออขอถัดคุ้มข้างบุญอีพ่อขอคารวะมือแต่มาช้อมเต้นพ่อว่าท่านมาเต้นชักนิดชักหน่อยแล้วก็จะไปธุระมือว่าไงอืม เอออือน้ำ อือหยังก่อน
ปัทมา
อือหยังก่อน
แม่ ปัทมา
ปัทมาวาไรตีพ่อ
เฮ็ดหยังกูพอเออกูบอกปากเออบอก
แล้วพ่อจำชื่อได้อยู่ลูกเลยบ่ปาก
เนาะ เออก็จำได้กันอยากกวนคนคือคือ อืม เอออีนางปัทมาวาไรตี้
จ้า
มากราบคารวะพ่อกำลังเขียนเรียกอยู่พ่อว่าค่ะ
เขียนเลขให้แอปเปิลละพ่อ
เออ ว่ามันจะออกตัวไหนมือนี่คือเอาเยอะกี่
เอาไหมพ่อ
เอาตอนเที่ยงหรือตอนบ่าย
เอาเที่ยงแล้ว
เอาบ่าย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 
จ้าพ่อ
ครับ
เอาช่วงบ่ายช่วงบ่าย
ครับผม
เอาช่วงบ่าย ค่าปลาทูปลาทูก็ขายง่ายเอาชิปเก๊ชิปแปดใช่ปะ
ครับ
จ้า
เอาแค่ชิปเก๊ชิปแปดบาทเด้อลูกเด้อเอา
สาธุครับ
จ้า
สาธุ
หา
พ่อ
ครับพ่อ
มันได้เด้อบอกแค่หนา
ครับ สาธุครับ
เออพ่อได้ลืมน้ำเขาแล้วไปซื้อร้านร้านหลัง
ครับ
พ่อเนี่ยของลูกจ้า
เลขห้าน้อย
ขายทั้งเลยว่ะ
จ้า
เออของอือง่าง อือหยังเนี่ย
เลขห้าจ้ะ
อือง่างกระจ้า
น้อย
เอออือง่างกระจ้า เอออีพอถามว่าคือโชคคือร่างบ่โอ้จังมามืองามเนาะวะเพราะเครื่องเบื้องห่างกับว่ามือดอกแต่ว่า
มีเคอี
โอ้มาอุกอัง
ลูกก็ว่าสิมาถามปู่ล่ะว่าเป็นจั่งใดลูก
เออว่าคือเรื่องจังค่ะ
ลูกก็บ่อยากเฮ็ดปู่
คำว่าเฮอกับไปบ่รอดรอดไปงั้นคือว่ารอดอย่างเงี้ย
ก็จั่งมาหาปู่ให้ปู่ช่วย
รอดก็รักพ่อคือหายลูกอย่างว่าคือหายคิดเก๊คิดเก๊บาทมือคือหายคิดเก๊คิดเก๊บาทก็ยังว่าอยู่นั่นเลย เอาหางมันได้มันจังบ่ได้ทุกข์อย่างเงี้ยเข้าใจว่า อืม ได้คือหรอกบ่เป็นหยังหรอก
บ่ต้องเฮ็ดแม่นบ่ปู่รอซะก่อนแม่นบ่
บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดมันบ่ได้คืนดื้อ
เพราะลูกบ่มีหม้องสิอาศัยแล้ว
ไม่ก็ยังว่า
จ้า
มันมือข้างออกดู
ให้ปู่ช่วยแหน่เด้อจ้า
เออเอาพอคือพึ่งพึ่งกันแล้วนั่งถูกไหมอืม ไปชื่อเรื่องอย่างไรไปหาเขา
ปู่ลูกสิไปเอาคักคักหลังวัด
ครั้งนี้นะอืมเนาะ
จ้า ใบที่จะปูเพิ่นนำมาให้ปู่
เอออันนี้ไม่ให้พ่อเบิ้งหายเนาะอืม
จ้า
ขนมคือดึงอืมเป็นขนมคือดึงอืมอัน
อันหนึงอยู่อั่น ธกส
อะไรหรือ
ครับ
ว่าคือมาขอขายคลิปหาร้านร้อยร้านคือให้พ่อร้อยนึงพ่อก็พ่ออยากพิจารณาอันไหนคือ
อันนี้จัดเลยปู
มันก็คือจัดเรื่อง
ครับ
แต่ว่าเรื่องเขามาถามหมดเรื่อง
สาธุ
ข้างเลยเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ่าหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่าเอาให้ได้เอาไปไปเก็บเนาะ
สาธุ
พ่อรับเรื่องแล้วนะ
สาธุ
เออพ่อรับเรื่องให้แล้วมึงยังถุยใจหรือเปล่า
สาธุเด้อค่ะปู่
อย่าลืมเด้อพ่อให้ค่าไข่มดแดงเรื่องคือเกิดกับคือเกิดมือนี่คือเกิดแล้วมือ
จ้า สาธุตอนจะคำคำพุ่นเด้อเฮาไปเที่ยวต่างประเทศเด้อปู่
มือนี่คือเกิดมือมือละคือเกิด
สาธุ
อืมเนาะ
เอาคำคำเด้อปู่
อืม
อันเว้นเว้นเอาน้ำบ่เป็น เอาคำคำพุ่นล่ะ แม่น เล่าไปนำเป็นอยู่
เออ ได้ยินทุกคนแล้วเนาะอืม
ครับปู่
จ้า
เออใครลูกใครร้านมือหนึ่งมาหาพอเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ ได้เรื่องไปล้างรถเด้อ
จ้า
ปัดทั้งหน้าปัดทั้งหลังออกไม่ได้พูดนั่นน่ะเขาเดี๋ยวว่าเห็นคัก
จ้า จ้า
ปัดหน้าปัดหลังเลยบ่ปู่
ทั้งหน้าทั้งหลังไอ้ยืมจับหน้าจับหลังเบิ่งเนี่ยอันนี้ก็ได้
ครับ ครับปู่
คือปัดทั้งด่ามันมันบ่ได้
ครับ สาธุสาธุปู่
อ้าวให้ลูกให้รักมือโชคมือหลับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ไปออกไปลูกลง
ร้านสมัครน้ำแล้ว
ค่ะนี่ก็เป็นทะเบียนรถของ เอฟ ซี สายบุญเฮาที่เดินทางมาจาก อำเภอโนนสะอาดเนาะค่ะ ปู่บอกว่าให้มาส่อง ทะเบียนรถคันนี้ค่ะ มีรางวัลเนาะค่ะห้าหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปัดหน้าปัดหลังเอาเนาะค่ะ ฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สายบุญเฮาค่ะ ค่ะ เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็บอกว่าคุณพ่อเพิ่นฟื้นชีวิตคืนมาค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะค่ะ เพราะว่าทางทีมงานก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับทะเบียนรถของเพิ่นเนาะค่ะก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ค่ะปู่ก็บอกให้ว่าให้ไปปัดหน้าปัดหลังไปล้างออกเนาะค่ะล้างออกมันจั่งจะเห็นเนาะค่ะ ก็เป็นแนวทางช่วงแลงๆเนาะค่ะช่วงแลงๆค่ำๆค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ มีสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ปู่ส่งค่ารถเจ็ดสิบบาทเนาะค่ะ เจ็ดสิบปู่ว่าเนาะค่ะ และอาหารเย็นก็สิบเจ็ดก็เป็นตัวเก่าตัวเดิมล่ะค่ะ แค่ว่าสับ ก็เพิ่มศูนย์แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่เพิ่นเดินทางมาเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นมาว่าถ้าได้ขายที่ขายทาง ปู่จะแบ่งปันปู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นมีอยู่สี่สิบไร่เนาะค่ะ ปู่บอกว่าที่ห้าสิบเอ็ดไร่ได้ขายเจ็ดสิบไร่เนาะค่ะ ฟังดีๆพิจารณาคักๆสำหรับปู่กระซิบนางกระต่ายก็คือสิบห้าเนาะค่ะสิบห้าค่ะ ค่ะแตงโมก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีค่ะ